พอพี่น้องเอ้ย วันนี้จะมาซิมปอเปี๊ยะที่ทำให้ชิ้นหนึ่งนะฝนมันตก เมื่อกี้ตกแห้งก็นิดนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วโอ๊ยเมื่อเช้าก็กินข้าวผัดไปนู่นนะ ทีนี้ถ้าไม่กินทำแล้วไม่กินใครจะกินมันบลาเขาก็ต้องมากินเอง ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบว่าไม่ยกยาซิมสักคำให้ดูไม่ใช่อะไรหรอก นั่งให้มันเรียบร้อยหน่อยผัวบอก อย่าให้นั่นออกนะ ก็อันนี้ก็เละไปแล้วนี่ เดี๋ยวจะซิมให้ดูจุ้มจุ้ม จิ้มจิ้มหมุนหมุนไปอย่างนี้นะ แล้วก็ มาถ้าฟันดีก็ดีนะ อืม ฝนตก มันแซ่บแท้ปะเนี่ย อาปากกว้างๆแล้วยิ้ม <laughs> แล้วก็เอายัดเข้าไปแล้วก็ เว้าได้ อืมอ่ะ อืม มีข้าวปุ้นด้วยนะเนี่ย อาปาก ขึ้นมา อืม อืมหมูยอ อืม รสแซ่บเลย เมื่อกี้เขาผัดจานจานเมื่อกี้กินหมดข้าวผัด จะได้ข้าว อืม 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 โอ้ยไม่หลุด ฝนตกไหม อืม พอแล้ว หมดแล้วเนี่ย ฝนตก กินกินหนึ่งชิ้นก็สามนาทีได้หนึ่งคลิปแล้วเนี่ยเห็นไหม <laughs> ทำไปเลยคนดูไม่มีก็ช่าง เรามีหน้าที่ทำ ทำตามความฝันของใครของมัน ความสุขของใครของมันบางทีความสุขของคนมีเงินด้วยก็จริงแต่ความสุขที่แท้จริงอ่ะคือความสุขข้างในใจเราอ่ะถ้าใจเราหดเหี่ยว มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่มีความสุข เรื่องจริงค่ะ อืม พอแล้ว